หมายถึง อ๋อพี่ฟ้าลงแค่จังหวัดเดียวค่ะกรุงเทพค่ะ กรุงเทพค่ะใช่ค่ะ
ขิงเหรอขิงเหรอ
ใครถามอะไรคะ
ดูดวงที่ไหนคะ
ใส่ใจค่ะเป็นคนทำอะไรเราใส่ใจทุกอย่าง อยากกินไหมล่ะ
อ๋อสูตรข้าวต้มเหรอ
ถูกค่ะ อ๋อโอเค ทีนี้เราจะแจกยังไงให้ทั่วถึงดีทำประจำอยู่
หัวแตก
เอางี้เอางี้เอางี้
สนุกว่ะ สนุกเขาล่ะ มันจะไม่โดนหัวหนูใช่ไหมมันจะไม่โดนหัวหนูใช่ไหม
มีใครเกิดวันนี้ไหมคะ
หนูเกิดเดือนนี้ได้ไหม
เอ็นดูเชื่อถือแฟน ใช่แล้ว
หนูเกิดวันที่20หนูเกิดเดือนนี้
เอาไงดีพี่สั่งมีแค่นี้ อะไรนะคะ ฮะ ใช้มันใช้ดีจริงๆนะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ใช่ เห็นไหม เนี่ยจะแจกยังไงอ่ะ เยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมัน หัวแตกนะ เอางี้ เดี๋ยวให้พี่ซันไปแจกให้น้องๆที่อยู่ด้านหลังเราดีกว่า เมื่อกี้ว่าแฟนคลับพี่ฟ้าน่าจะได้รู้จักมาดามหลุยแล้วแต่ว่า เดี๋ยวให้น้องๆคนที่เขามารอศิลปิน
ขายของขายของ เรามันเก่าแล้วเรามันเก่าแล้ว
ตีตลาดตีตลาด
ตีตลาดเรื่อย
ตีตลาด ใครนะ อ๋อ ซื้อบัตรคอนเสิร์ตอิงฟ้าหรือยังคะ อ๋อ
ๆฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขายบัตรฝั่งนู้น มือไม่กล้าเขิน เขินสุดๆก็ถ้าได้ยินเสียงนะคะฝากด้วยนะคะคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนวันที่ 20 นะคะ เอาจริงๆนะตอนแรกที่คุยกับอาจารย์คุยกับโปรดิวเซอร์ คอนเสิร์ตแค่โชว์แรกก็คือ มันดีมากมันดีมากไม่เคยโชว์หรือไม่เคยแนวนี้เลยเปิดมาทุกคนก็จะแบบ จริงๆจริงๆมันว้าวมากจริงๆแล้วก็ ไม่ใช่แค่เอาใจแฟนคลับคนไทยอย่างเดียวนะแต่เปิดมาก็คือ inter fan ก็จะ oh my god มากๆจริงๆขนลุกยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้หรือเปล่าขอกำลังใจหน่อยได้ไหม มีใครไปฟิลิปปินส์ไหมคะ แล้วไม่คิดว่าเราจะถูกหวยวันที่ 16บ้างเหรอ แต่ยังไม่ทันถูกเลยก็คือเข้าโรงพยาบาลก่อน หนึ่งแมตช์หวานๆ แล้วถ้ามันถูกจริงๆนี่ไม่ต้อง admit เลย ไม่ต้อง admit เลยหรอก ไปตรวจสุขภาพมาค่ะประจำปีก็ Amazing อยู่อย่างหนึ่งแต่ว่ายังไม่ confirm เดี๋ยวค่อย confirm อีกทีหลังวันที่ 19 เพราะว่าต้องไปส่องกล้องเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะก็ขอกำลังใจด้วยนะไม่รู้ว่า มันจะ มีอะไร what happen ขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร อะไรนะ คือตอนแรกคุณหมอก็พี่ฟ้าตรวจตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรเงี้ยเรามีเวลาใช่ไหมแล้วก็มันมีแบบว่า เอฟเฟกต์อยู่แล้วจากตัวเราก็เลยแบบอยากไปเช็คอะไรเงี้ยก็ตรวจทั้งวันค่ะ เล่มก็ประมาณเนี้ยนั่งฟังคุณหมออะไรเงี้ยเขาก็ตั้งแต่1 2 3 4 5ก็คือทุกอย่างดีมากๆทุกอย่าง perfect ทำงานดีมากๆเลยแล้วก็สบายใจแล้วแล้วเขาเอาอันเนี้ยไว้อันสุดท้ายซึ่งเราก็ ใจไม่ดีละอะไรเงี้ยจริงๆมันก็คือจากรอบที่แล้วแค่รักษาไม่ขาดหมายถึงว่าที่เคยบอกทุกคนไปแล้วว่าเป็น ปอดอักเสบมันไม่ขาดแล้วก็เอฟเฟกต์มันกลับมาแรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอส่องกล้องอีกทีนึงว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเยอะไหมอะไรเงี้ยก็ อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะว่าที่ไปตรวจมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันแบบว่า confirm ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาแจ้งทุกคนอะไรเงี้ยนะคะ ภาวนาค่ะภาวนาภาวนาซึ่ง ก็อยากบอกทุกคนนะว่าอย่าละเลยสุขภาพตัวเองนะคะมีเวลาไปตรวจสุขภาพตัวเองบ้างเพราะว่าสิ่งที่พี่ฟ้าเป็นพี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนว่าตัวเองจะมี
ไม่ได้ปิดแจ้งเตือน
เผลอๆนี่ที่นั่งกันอยู่นี่อาจจะ
อย่ายิ่งชอบพูดตรงอยู่
ที่นั่งกันอยู่ก็คือเป็นคนไม่มีหัวใจ เพราะว่า พี่ฟ้าเอามาหมดแล้ว มีหัวใจ มีหัวใจสิ รู้สึกได้แล้วก็เจ็บเป็น ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย มีใครอยากจะถามอยากจะคุยอะไรอีกไหมคะ อ๋อจะบอกอยู่ว่า ทุกคนหมอดูอ่ะ ตอนนี้ก็คือทั้งแชททุกอย่างทุกแพลตฟอร์มก็คือ ได้โปรดบอกได้ไหมว่าที่ไหนคือจริงๆฝากทุกคนบอกด้วยนะคะว่าหมอดูจริงๆเนี่ยคืออยู่พี่ฟ้ามีสองที่คือที่เมืองทองที่พูดในรายการเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้ตัดออกมาหมดคือมีที่เมืองทองแล้วก็มีที่คลองสี่ แต่ที่คลองสี่เนี่ยไม่ใช่ที่วัด ทั้งสองที่เนี่ยคือไม่ใช่ศาลเจ้าไม่ใช่วัดแต่อย่างใดแล้วก็คือผู้ชายทั้งสองท่านแต่ว่า คนแรกที่เมืองทองเนี่ยคือตอนที่ฟ้าไปดูอ่ะเขาอายุเยอะมากๆมากๆแล้วจริงๆแล้วก็เขาไม่ได้รับดูแบบว่า สารแบบไม่ได้ดูทุกคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ฟ้าก็ไม่มีคอนแทคทั้งสองท่านในตอนนี้แล้ว ไม่รู้ว่ายังดูอยู่หรือเปล่าด้วยคนแรกเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วส่วนที่คลองสี่เนี่ยก็เป็นผู้ชายคิดว่าอาจจะยังดูอยู่แต่พี่ฟ้าก็จำไม่ได้ว่า ทางเข้าอ่ะมันเรียกว่าอะไรหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าที่ไม่ได้อยากบอกคือบางทีมันหลายอย่างก็กลัวว่าเดี๋ยวหลายคนไปแล้วเดี๋ยวจะไปถามเรื่องนู่นนี่นั่นในอดีตนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าไปกันใหญ่อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่า เขาเป็นผู้ชายไปหาวาร์ปกันเอาเองแล้วกันอยู่ที่คลองสี่ซึ่งมันเรียกว่าเส้นอะไรวะ ไม่มันเป็นบ้านมันเป็นบ้าน ใช่ลำลูกกาใช่
ไม่บอกเท่ากับ
มันอยู่ซอยถัดมาจากมันจะมีร้านอาหารหนึ่ง ไม่มันจะมีร้านอาหารหนึ่งที่ดังมากๆในย่านนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะอยู่ซอยถัดไปของร้านนั้นนะแต่ว่าคือจำไม่ได้แล้วจริงๆยิ่งความจำตอนนี้ก็คือไปแล้วด้วยจำทางเข้าไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครแอบอ้างโดยเฉพาะเป็นหมอดูที่อยู่ในศาลเจ้าอยู่ในวัดเป็นผู้หญิงเป็นนู่นนี่นั่นก็คือไม่ใช่เป็นผู้ชายทั้งคู่ ฮะ ข้ามสะพานแล้วก็ตรงอย่างเดียว แต่ว่าเอาจริงทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนเรื่องหมอดูอ่ะมันก็บางทีดูดีก็ดีไปดูไม่ดีเราอาจจะเครียดก็ได้นะเพราะว่า มันก็อยู่ที่เราด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นคนจะกำหนดอนาคตชะตาชีวิตเราก็ไม่ได้อยู่ที่หมอดูอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแบบว่าความพอดีพอดีกันด้วยนะคะ ไม่ไป อ้าว ไม่อยากกลับเลยอ่ะคิดถึงมากๆเขาก็แทบจะไม่ได้แบบว่า ใช่ปะ ทิ้งโทรศัพท์แฟนหรือเปล่าเนี่ย คอกับแฟนอยู่หรือเปล่า ทิ้งโทรศัพท์เลย รักทุกคนนะคะกลับบ้านกันดีๆนะแล้วก็เดี๋ยวได้เจอกันอีเวนต์หน้านะคะ หวังว่า จะอยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆปีเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยก็จะได้มีผลงานแบบว่าอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นในอีก part หนึ่งที่อาจจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้ามีอีเวนท์ที่จะได้เจอกันก็อยากให้ทุกคนมา ผมไม่รู้ว่าช่วงหลังจากพฤศจิไปแล้วอะไรเงี้ยจะมีงานอะไรที่จะได้เจอกันหรือเปล่าเพราะว่าต้องไป
คนเยอะมากๆค่ะ
อาจจะไปต่างจังหวัดยาวๆอะไรเงี้ย อะไรนะคะ อยากเข้า เดี๋ยวฝากไลน์ด้อมเลยดีกว่าด้อมหนึ่งนี่ตีกันให้น้อยๆหน่อย เพราะว่าเป็นยุคบุกเบิกที่ จะฝากลูกนิมิตเงี้ยเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน ด้อมหนึ่งนี่คือเป็นยุคที่บุกเบิกจริงๆแล้วก็จะไม่ได้เปิดรับใครเพิ่มแล้วเพราะต่อให้วันหนึ่งถ้ามันค่อยๆหดไปหดไปก็คือปิดไป ก็จะไม่ได้เป็นเหมือนด้อมอื่นที่จะเปิดโอเพนให้ใครเข้ามาได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยส่วนด้อมอื่นๆก็คือเอาจริงๆหลากหลายเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนที่อยู่ทุกๆเหตุการณ์แล้วก็เอาจริง7ด้อมเหมือนเป็นบ้านของพี่ฟ้าแหละ เพราะว่าบางทีอ่ะเข้าไปอ่านก็ไม่ได้แสดงตัวจริงๆเข้าไปส่องบ่อยเข้าไปดูว่าแบบเป็นยังไงบ้างคุยกันเรื่องอะไร หลังๆถ้าจะไม่ได้จีบกันเลยป่ะ ช่วงแรกๆก็คือจีบกันหนักมากโดยเฉพาะด้อม3ด้อม4ฮะ จีบกันบ้างสิอยู่กันตั้ง3 4 5 พันคนในด้อมอ่ะ รู้ได้ยังไงลองหรือยัง ลองหรือยัง ลองนัดเจอกันดูก่อนนี่แหละคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหา คอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนเนี่ยนัดเลย เจอ นัดไปเช็คแหวนนะ นัดเจอไงโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะรักทุกคนมากๆค่ะกอดบลูทูธ นิดนึงนิดนึงนานๆที
ไปนะลงไปมุดไปนู่นนู่นนู่นไปฝั่งนู้น ให้เสื้อพี่เมีย พี่อิงรักนะ รักนะพี่อิง